พระเสริม วัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร พระเสริมเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยล้านช้าง ปางมารวิชัย วัสดุโลหะหน้าตักกว้าง สองศอกหนึ่งนิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารวัดปทุมวนาราม พระพุทธรูปศิลปะล้านช้างพระองค์นี้สร้างขึ้นพร้อมกันกับพระสุกและพระใส โดยพระธิดาสามพี่น้องของกษัตริย์ล้านช้างที่เมืองเวียงจันทร์ โดยตั้งชื่อพระพุทธรูปตามพระนามว่าพระสุกพระเสริมและพระใสตามลำดับ แล้วประดิษฐานไว้ที่เมืองเวียงจันทร์ เมืองหลวงของล้านช้าง ในพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้งยังดำรงตำแหน่งเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ไปตีเมืองเวียงจันทร์ ชาวเมืองอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามองค์ หลบหนีภัยไปไว้ณวัดโพนชัย ครั้นรัชกาลที่สาม เกิดการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ สมเด็จพระบรมราชเจ้า มหาศักดิพลเสพ เป็นแม่ทัพไปปราบ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปจากเวียงจันทร์มาหลายองค์ เฉพาะการอัญเชิญพระสุขพระเสริมพระใส กล่าวกันว่าประดิษฐานบนแพไม้ไผ่ ล่องลำน้ำงึมมาจากแม่น้ำโขง ถึงปากน้ำงึมตรงข้ามอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เกิดพายุพัดแท่นที่ประดิษฐานพระสุขจม เหลือแค่พระเสริมกับพระใสที่มาถึงเมืองหนองคาย พระใสประดิษฐานอยู่ที่วัดโพนชัยจังหวัดหนองคาย ส่วนพระเสริม พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดอัญเชิญมาไว้ที่พระบรมราชวัง ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เมื่อสร้างวัดปทุมวนารามเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลื่อมใสในพุทธศิลปะล้านช้าง จึงได้อัญเชิญพระเสริมจากพระราชวัง มาประดิษฐานในพระวิหารวัดปทุมวนาราม สืบมาตราบจนถึงปัจจุบัน
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์อัญญาพรหมยาน ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน เฟซบุ๊ก อัญญาพรหมยานได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ